มึง
ไอ้หงุดหงิด สูจะตีกันนี่หยัง
เด็กใจ
ถ้าสูจะไปตี ถ้าสูแน่ สูไปหน้าเรามงวุ้น
อันนั้นมันของแท้
สูจะได้เสี่ยงสตางค์
เชียงเจ้าต่างแต่ไหน
เอ๊ะ
เชียงเจ้าต่างเชียงเจ้าต่างแบบว่านะ
ไปตีกันนี่หยังเนี่ยฮะ หยัง
กลัวมันได้ติ๊กมาตึงหลวงนะกะ
กูหัว
กลัวกูจะจมที่เปอร์นะ
เงี้ยตีนหัวเนอะ
นี่ไอ้น้อยไอ้นุ่ม มึงมีชื่อไหม
ไอ้ยังไงน้อง
มึงมีชื่อไหมไหนกันกูแก่นะมึงก่อน
นี่ชื่อว่าไอ้เยี่ยม
ไอ้เยี่ยม กูหันมาเดินทางมาแต่พอดีนะมึงไปกินยี่ลืมเหลือเหล้ายาป่าปิ้งมึงยังกินก่อนช่วยกูกำช่วยกูกำ
ปากกับปากกู
กูมีความเดือดร้อนไม่ใช่ว่าปากมึงประเด็นนี้กูมีความเดือดร้อน
มองไม่เห็นเว้ย
คือนะไอ้ตัวนี้มันเป็นคนแบบดีมันนะความจริงกูโหมันชื่อว่าไอ้คุงคังแต่ประเดี๋ยวมันไล่ฆ่าไล่ฟันกูมา
ไอ้นี่นะ ไอ้ที่หน้าเหมือนแฮนั่นนะ
ไหน
ไอ้เนี่ย
แน่ไล่มึงมันคล้ายๆกันนะสูนี่นะ
ฮะ
เล่นเรื่องนั้นบ่
ไอ้
ฮะ
ยัง
ไอ้กู้แฝดอะแสงเดือนแสงดาว
ไอ้เนี่ยเป็นคนมาดี
มันเป็นคนแบบนี้
เนี่ยเดี๋ยว
มันไล่ฆ่าไล่ฟันกูมา
แสดงว่าจะขอความช่วยเหลือ
กูขอความช่วยเหลือแล้วมึงอะช่วยเหลือกูในครั้งนี้มึงต้องการอะไรอย่างกูฮื้อได้ทุกอย่าง
นี่ คนเฮาเวลาจะช่วยอย่าง
อย่าง
มันต้องการสิ่งตอบแทนหรอกแต่ว่าเยี่ยม
ไม่อย่าง
เอา ขอเหล้า
ฮะ มึงขอเล่า
อยากเหล้าจะหมดละ
อันมันมีปัญหาเอาอีถ้าหากแม้ว่ามึงกำดาบจากกูไปแล้วมึงไปตัดคอไอ้คุงคังกูสัญญาว่ากูจะให้เหล้ามึง1 ขวด ที่มึงมีนะ
เหล้าขวด
เอาเหล้าขวด
เอ๊ะมันน้อยเหมาขวดเดียวเหมา
พอได้เมา
ขอสองขวด
อันกูฮื้อ2 ขวด
สองขวดเนาะ
ตามที่มึงขอถ้ามึงกะจับดาบไปฟันคอมัน
ฝาก
เดี๋ยว
นะ
อันนี้อย่างอ่ะ
เหล้า
แต่กินมันมาใจ
ข้างในเป็นน้ำลิ้นจี่ข้างนอกเป็นขวดเหล้า อย่าให้มองแดงอ่ะ
มึงนี่แสดงมาสมบทบาทอ่ะ
มาได้
มึงกินน้ำลิ้นจี่
เดี๋ยว หัวหน้ามันจะว่า
มึงฆ่ามัน
ไอ้ค่ายนี่เนาะ
มึงตัดคอมันในกูฮื้อ2 ขวด
ได้ของขวดไงแม่ ค่ายนี้ป๊บเดียวได้สองขวด
2 ขวด
เมาได้แห่ง2 วัน ยา
ไอ้ขี้เมา
อ้าว ไอ้นั้นมันแจ้งเล่าไง
เดี๋ยว และแกรู้แล้วใช่ว่าฉันเป็นใครอ่ะ มันจ้างแกมาฆ่าฉันใช่ไหม
ฮะ ไอ้นี่อู้เหมือนเฮาป่ะ
มันเป็นขมุ
อ๋อ เอ้ย แล้วมึงเป็นใคร
กูเป็นมหาโจร
มึงเป็นมหาโจร
โจร
มึงจะเป็นใครกูไม่สน กูสนแค่ขวดเหล้ากูสองขวดไอ้นั่นมันจ้างกู สองขวดให้ฆ่ามึง
อ๋อ ที่มึงมาฆ่ากูเนี่ยคือมันน่ะมาจ้างมึง
มึงก็ นั่นนี่เสียงดังเสียงดังมันนี่คุยกันแบบธุร